สวัสดีครับ ผมชลทิศชัยเกียรติ เรียนจบมาจากกศน.อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่สอง สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ไอ ซี อี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครครับ ครับ ในขณะที่เรียนอยู่กศน.เทอมสุดท้ายก็ได้เลือกคณะและมหาวิทยาลัยที่เหมาะกับตัวเรานะครับ คณะที่เลือกก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ และมหาลัยก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ตอนแรกที่ผมตัดสินใจเรียนคณะนี้นะครับ ก็เป็นกังวลอยู่ว่าตัวเองจะเรียนไม่ไหวไม่ทันเพื่อนคนอื่นที่จบมาจากสายสามัญหรือสายอาชีพทั่วไป พอผมมาได้เรียนจริงๆนะครับ อาจารย์ที่นี่สอนละเอียดและชัดเจน ทุกคนที่จบมาจากต่างสาย จะไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์คณิตสายศิลป์หรือสายภาษาที่ต้องการเรียนวิศวะที่นี่ครับ ก็สามารถเรียนด้วยกันได้ครับ สามารถตามทันทั้งเนื้อหาวิชา แล้วก็ตามทันอาจารย์ครับ ครับ หลังจากที่ผมได้เรียนที่นี่อยู่ปีนึงครับ มหาลัยก็ได้ติดต่อมาที่ผมเพื่อเข้าไปสัมภาษณ์รับทุนเรียนดีนะครับ แล้วสรุปว่าผมก็ได้รับทุนตรงนี้ไปครับ ก็คือต้องรักษาเกรดเฉลี่ย สามจุดสองห้า ขึ้นไปนะครับ ทุนเนี้ยครับ มหาลัยจะจ่ายค่าเล่าเรียน ตั้งแต่ได้รับทุนถึงจบหลักสูตรครับ เทคนิคการเรียนของผมนะครับ ก็คือการแบ่งเวลา แล้วก็วางแผนสิ่งที่จะทำครับ ว่าเวลาไหนควรทำอะไร แล้วก็เวลาเรียนครับ มันเป็นปกติอยู่แล้วที่อาจจะมีเรื่องที่เข้าใจและไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจให้รีบถามอาจารย์ในห้องครับ การได้รับทุนนะครับ ก็ตอนแรกที่มหาลัยติดต่อมาแล้วก็แจ้งผมว่าผมได้รับทุนตรงนี้ครับ ก็คือผมดีใจมาก แล้วก็รีบโทรไปบอกครอบครัวเลยครับ ครอบครัวผมก็ยินดีกับผมด้วยที่ผมได้รับทุนตรงนี้ เพราะว่าผมเรียนผมตั้งใจมากครับ แต่ตอนเรียนนั้นผมไม่ได้นึกถึงทุนเลยครับ อยู่ๆโอกาสก็เข้ามาหาเองครับ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอฝากถึงน้องๆทุกคนที่กำลังมองหาสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครแห่งนี้ พร้อมที่จะให้ความรู้และพัฒนาคุณภาพให้กับน้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ